สวัสดีค่ะค่ะนี่ค่ะเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะวันนี้เช้าวันที่27ค่ะโอ้ย หมดกัดค่ะ ไม่ใช่ค่ะขอโทษวันนี้วันที่26เดือนสิงหาคม2565นะคะ นี่ค่ะบริเวณ รอบขอบที่ทางของบ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกมากมายเลยค่ะ เยอะมากค่ะนี่ค่ะน้ำก็เต็มตลิ่งเลย น้ำเต็มไปหมดค่ะ ต้นข้าวของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีเราอนุรักษ์ ธรรมชาติก็คือปูนามีที่ไหนเราก็เอามาใส่ที่นี่ จับได้จากไหนก็มาใส่ที่นี่หมดปรากฏว่า <laughs> ข้าวของเราเรียบร้อยค่ะนี่ ที่นาแปลงน้อยก็กลายเป็นที่ว่างเปล่าและปีนี้ไม่มีข้าวค่ะ เพราะว่าปูรับประทานหมดแล้ว นี่ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อข้าวแล้วกันเนาะซื้อข้าวเพื่อนบ้านของเรามีเยอะแยะ โอเคค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ที่เราดำ เหลือประมาณไม่ถึง10ต้นค่ะ รอบขอบตรงนี้ก็น่าจะ ได้แหละประมาณ 30-40 ต้น 30-40 กออยู่ค่ะ ไรเบอรี่ <laughs> ฮ่าปีนี้ไม่มีไรเบอรี่ เนี่ยค่ะน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ โอ้โหดูสิค่ะหญ้าเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ บริเวณรอบขอบ ที่ทางของบ้านสวนนะคะนี่ค่ะ ก็ อ้าว ทำไมน้องหยุดล่ะ อ้าวโอเค วิดีโอหยุดโอเคไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็ต้น พยุงนะคะ น่าจะใช่ค่ะต้นพยุง ที่เราปลูกเอาไว้ ได้ปี น่าจะ2 ปีได้ค่ะโตเร็วมากนี่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ตรงนี้มีอยู่3ต้นค่ะนี่ นี่ค่ะ1 2ค่ะมี3ต้นค่ะ3เนี่ยค่ะ สวยค่ะน้องก็งามจริงๆเลยค่ะ ได้เป็นร่มนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหจะเดินตรงไหนดีเปียกหมดเลย แฉะค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนู้นก็บ้านน้องสาวนะคะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยได้มาถ่ายฝั่งนี้เลยวันนี้ขอ ถ่ายฝั่งนี้หน่อยนะคะนี่ค่ะ โอ้โหน้ำล้นค่ะ อุดมสมบูรณ์น้ำล้นอุ้ย นี่ค่ะ โอเคนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็แปลงนาของน้องสาวค่ะ โอ้โหต้นมะพร้าวต้น พืชผักเกษตรของเราก็คือท่วมหมดแล้วค่ะจมน้ำ นี่ค่ะมะนาวค่ะ น้องมะนาวก็น้ำท่วมแล้วค่ะนู่น เห็นไหมคะเป็นพวงนู่นน่ะนี่ซูมให้ดู นู่นนะคะ พอได้ทานอยู่ค่ะ แต่ท่วมน้ำท่วมซะแล้ว โอเคค่ะนี่ ต้นมะพร้าวของเรา นี่แหละค่ะอยู่กับธรรมชาติ เราก็ต้อง ชื่นชมยินดีกับ ธรรมชาติมอบให้กับเรานี่ค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ แผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์นี่แหละประเทศไทยอุดมสมบูรณ์จริงๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เกิดเป็น คนไทยแล้วก็ได้อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์จริงๆนี่ค่ะ โอเคค่ะนี่อุ้ยเดินก่อนขอเดินก่อนนะคะ ว่าละ นี่ค่ะ โอ้โหน้ำเต็มเลยค่ะ ไปยังไง โอ้โห ต้นข้าวไรเบอรี่ต้นนี้ใหญ่แล้วค่ะโต ต้นเดียวนี่ค่ะไม่กี่ต้นอยู่ตรงนี้ มีไม่กี่กอ นี่ค่ะ ขอเดินลุยน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ อุ๊บ นี่ค่ะบ้านสวนหลังน้อย พอ อะไรนะคะ พายุมาค่ะนี่ต้นมะละกอเราก็ล้มแล้วค่ะนี่ค่ะ น้องล้มแล้วค่ะ ฮอลแลนด์ค่ะอันนี้ อร่อยมากเลย นี่ค่ะสุก มีสุกด้วยค่ะนู่นนะเหลืองแล้วค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้วค่ะเดี๋ยวเก็บ ไปจำหน่ายที่ตลาดกบนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ผัก กวางตุ้งเรา โอ้โห สวยงามค่ะอ้าวคุณสามีมาแล้ว วานามูบองชู
Bonjour mon amour สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเป็นยังไงคะสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
สบายดีใช่ไหมคะ
ครับผม
เรากลับมา
เรากลับมาไม่หวาน
อ๋อกลับมาเมื่อไหร่คะ เมื่อวานใช่ไหม
ไม่หวาน
โอเค แล้วเป็นไงบ้างคะมาถึงบ้านสวน
มีความสุข
อ๋อมีความสุข <laughs> อยู่ที่ไหนก็มีความสุข มีความสุขทุกที่
ทุกที่
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ที่ทุกวันครับ
โอเคค่ะ อ๋อ จะเปิดห้องน้ำ จะเปิดห้องใช่ไหมคะ โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้อยๆของเรา โอเค อุ้ย ขอโทษค่ะ อุ้ยสูงนี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละก็ประมาณนี้ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยค่ะ โอเคค่ะ หลังนิดเดียว แต่ก็มีความสุขอยู่ตรงนี้แหละค่ะสองคน โอเค bye bye มอนนามู
ไม่เลย
bye bye ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ
ครับ
อย่าลืมกด
you
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ